สวัสดีเพื่อนๆ ทาง YouTube ทาง Facebook ทั่วทุกสถานที่ที่มาทำอะไร มาใส่เบ็ด ใส่เสร็จแล้วตะกี้ เนี่ย เหยื่ออะไร เหยื่อจิ้งหรีด อ่าจิ้งหรีดเป็นๆ ใส่เสร็จ นั่นอะไร มีปลาเล็กๆเข้ามาแล้ว <laughs> นั่น ใส่เสร็จ จะดูสักรอบ ว่าจะมีตัวไหนติดบ้างไหม สักหนึ่งรอบ เอาละฮะ นี่เบ็ดใส่ไม่หมด หมดแรงแล้ว เดินอย่างเร็วเลย นี่ นั่น แถวเนี้ยปลาเยอะ แต่มันไม่กิน หรือยังไง ใส่เสร็จ ก็ลองดู นี่ งานนี้ ยังไง ไม่รู้ <laughs> แต่ดูลักษณะแล้วปลามันเยอะอยู่ทาง บ้านภูมิหมู่สิบเนี่ย เพราะตรงนี้มันคลอง มันไม่เคยแห้งเลย มันไม่เคยแห้งเลย เพราะฉะนั้นปลามันจึงมีเยอะ แต่ส่วนจะกินหรือไม่กินแต่ว่า ก็ไม่รู้จะพูดยังไง ใส่เหยื่อจิ้งหรีด ซื้อเขาจิ้งหรีด นั่น ไอ้นี่ นั่นดูปลามันขึ้น เนี่ยไข่ ไข่อะไรไข่เชอรี่นี่น่าจะเอาไปเลี้ยงนะ นี่ดูสักรอบหนึ่ง เดินดูอย่างเดียว เพื่อว่ามันจะถูกไอ้ตัวนั้นเหยื่อหมดไม่เป็นไร ไม่ใส่ <laughs> ไอ้นี่ เหยื่อยังอยู่ ไอ้ตัวนั้น เหยื่อหมดไม่ใส่ ดูอย่างเดียวดูรอบเดียว ไอ้นี้ ยังไง เหยื่อยังอยู่ เดินอย่างเดียวตัวหมดไม่ใส่ ไอ้นี้ยังอยู่ <laughs> ไอ้ตัวนี้ก็เหยื่อยังอยู่ งานนี้ ยังไงล่ะงานนี้ ไม่รู้จะพูดยังไง หมดเหยื่อเปล่าๆ ตัวนี้ นั่นเหยื่อยังดิ้นเลย มีคนเข้ามาคุยที่กี้บอกว่าไอ้ตัวละสองโลก็ยังมีเพราะว่า ก็น่าจะใช่เพราะว่ามันไม่เคยแห้ง ตรงนี้ อยู่ป่า อันนี้ยังไงก็ไม่หมด ใส่ไปเบ็ด สามสิบสอง ตาม นี่ยังไง ยังดิ้นอยู่ ตัวนั้นก็ยัง สรุปไปแล้ว ยังไง สรุปไปแล้วหมด นี่เหยื่อยังอยู่ ไอ้ตัวนี้ด้ามสุดท้าย นี่ เหยื่อก็ยังอยู่ เอาล่ะครับ นี่ฮะจากทิศใต้มาตรงนี้ สามสิบสี่ด้าม ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทาง YouTube ที่ติดตามครับงานนี้เที่ยวแรก หมดเหยื่อไปสองเอาแค่นี้ก่อนขอบคุณมากครับแตนแตนแตนไม่ติดเลยสักตัว